วิทยุเนชั่นและ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ ประเทศในเอเชียประเทศแรกที่ดูเหมือนว่าจะได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับจาก ปัญหาการปิดกิจการชั่วคราวของรัฐบาลสหรัฐนะครับ ก็ต้องเรียกอย่างนั้นนะครับ เพราะว่า ภาษาอังกฤษเรียก shutdown ในภาษาไทยแปลตรงๆตัวคงไม่มี แต่ว่าการที่อยู่ดีๆรัฐบาลบอกว่า
ครับ ไม่มีเงินจ่ายเงินเดือน
ข้าราชการ ไม่ต้องมาทำงานนะครึ่งหนึ่งนะ
อือฮึ
สองจากสองล้านกว่าคนเนี่ยแปดแสนเก้าแสนคนไม่ต้องมาทำงานเนี่ยเพราะไม่มีเงินเดือนไม่มีเงินจ่ายเงินเดือนเนี่ยนะ <laughs> มันก็คงต้องเรียกว่าเป็นการปิดกิจการชั่วคราวละนะครับ
ใช่
มาเลเซียเดือดร้อนก็เพราะว่าประธานาธิบดีบารักโอบามาตัดสินใจแล้วครับว่าถ้าบ้านวุ่นวายแบบนี้เนี่ยก็คงไม่ดีแน่นะครับที่จะมาเดินทางมาที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ตัดสินใจที่จะ
อืม
ไม่มาเยือนมาเลเซียตามกำหนดการเดิมนะครับ
คือกำหนดการเดิมเนี่ยโอบามาจะต้องไปร่วมประชุมผู้นำสุดยอดเอเปกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่บาหลีที่อินโดนีเซีย
ที่บาหลีนะครับ
ซึ่งก็จะถือโอกาสเยือนอินโดนีเซียด้วยหลังจากประชุมเอเปกเสร็จแล้วก็จะมามาเลเซียแล้วรู้สึกจะไปฟิลิปปินส์ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เดิมทีอ่ะ
ก็นี่เป็นแผนเดิมแต่ว่าตอนนี้ก็เปลี่ยนใจแล้วนะครับก็จะส่งจอห์นเคอรีรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศมาแทนนะครับ
อืม อืม
ความจริงกำหนดการเดิมก็คือจะมามาเลเซียวันที่สิบเอ็ดตุลาคมนี้นะครับ
อืม
และจะถือว่าเป็นการเยือน มาเลเซียครั้งแรก ของผู้นำสหรัฐในรอบ สี่สิบ กว่าปี นะครับตั้งแต่หนึ่งเก้าหกหกนะครับ
ยาวนานเลยนะครับ อืมเพราะว่า มาเลเซียในช่วงนั้นเนี่ยมีนโยบายค่อนข้างจะไม่เอาสหรัฐเท่าไหร่โดยเฉพาะตอนที่มหาเดโมฮัมหมัดเป็นนายกนี่ออกมาประกาศ ยืนคนละข้างกับสหรัฐเลย
ครับ
และก็ทำให้สหรัฐนี่ก็เหินห่างออกไป แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่านายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน ก็ต้องการจะฟื้นสัมพันธ์ก็เลยเชิญ ประธานาธิบดีโอบามามาแต่ก็เกิดเรื่องนี้จนได้ รัฐมนตรีต่างประเทศจอห์นแครีมาก็โอเคนะผมคิดว่าอย่างน้อยสุดก็เป็นระดับรัฐมนตรีต่างประเทศ
ใช่ครับ
ที่ไม่ได้มามาเลเซียนานแล้วพอสมควรแต่ว่าไอ้เรื่องวุ่นๆที่บ้านเนี่ย วันนี้ก็เข้าวันที่สองแล้ว shutdown นี่คือ แปดแสน เก้าแสน คนที่เป็นพนักงานของรัฐ ไม่มีเงินเดือนไม่ต้องมาทำงาน ห้องสมุด ของคอนเกรสก็ปิด
ครับ
ใครไปเที่ยวตอนนี้จะไปเยี่ยมพิพิธภัณฑ์แห่งชาติทั่วประเทศก็ปิด เช่นสมิธโซเนียนเนี่ยนะครับที่เป็นพิพิธภัณฑ์ดังที่สุดของสหรัฐเนี่ยก็ปิดทำการเพราะว่างบประมาณเนี่ยใช้ไม่ได้ เนื่องจาก ฝ่าย ริพับลิกันเนี่ยไม่ยอมโหวตให้ผ่านงบประมาณเพราะโอบามาไม่ยอมถอนกฎหมายเกี่ยวกับประกันสุขภาพให้กับคนอเมริกัน ที่มีรายได้ปานกลางรายได้น้อย ซึ่งโอบามาก็ยืนยันเสียงแข็งนะครับ คุณเทพชัยว่าจะไม่ยอมลดลาวาศอกกับ
ครับ
ริพับลิกัน คุณไม่ผ่านผมก็ไม่ถอน คุณก็ว่าไปสิ ชาวบ้านก็ด่าคุณเอง โอบามาบอกว่านี่เป็นการ shutdown ของ ริพับลิกัน คือนี่ความรับผิดทั้งหลายแหละต้องเป็น ริพับลิกัน อย่ามาโทษโอบามาหรือโทษพรรคเดโมแครตเป็นอันขาด ขณะที่ ริพับลิกัน ก็ยืนยันว่าโอบามาเนี่ยแหละดื้อรั้นไม่ยอมถอยเกี่ยวกับเรื่องโอบามาแคร์ โอบามาแคร์คือชื่อที่ภาษาชาวบ้านเรียกกฎหมาย ความจริงเขาเรียกว่าเป็นกฎหมาย affordable care ก็คือว่าประกันสุขภาพ คือนายจ้างเนี่ยจะต้องออกส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ
รัฐบาลออกส่วนหนึ่ง ฝ่ายนายจ้างธุรกิจไม่ชอบ และ Republican ก็เป็นฝ่ายเชียร์ธุรกิจอยู่แล้วก็ไม่ชอบ ฉะนั้นโอบามาจึงต้องคล้ายๆกับเป็นกระบอกเสียงของคนชนชั้นกลาง ก็เป็นการเผชิญหน้ากันเรื่องอุดมการณ์นโยบายของพรรค Republican กับพรรค Democrat นี่แหละครับ
ครับเป็นคนอเมริกันประมาณ สามสิบสอง ล้านคนนะครับจะได้ประโยชน์จากโครงการประกันสุขภาพ
อืม
ที่ว่านี้นะครับก็ใช้เงินเยอะทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ Republican หรือฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยโดยเฉพาะกลุ่มที่เรียกตัวเองว่า Tea Party นี่ออกมาคัดค้านความจริงคนอเมริกันไม่น้อยนะครับในการสำรวจความเห็นก็บอกว่าไม่ค่อยสนับสนุนโครงการนี้เท่าไหร่นัก
ครับ
เพราะว่าใช้เงินเยอะมากนะครับ
อืม
แล้วก็คนอเมริกันส่วนใหญ่ก็ยอมรับว่ายังจริงๆแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกว่าโครงการนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับแต่ว่ารู้ว่าใช้เงินเยอะนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
เสียงก็ออกมาค้านกันพอสมควรนะครับขณะนี้เจ้าหน้าที่ของรัฐส่วนเกือบครึ่งหนึ่งตอนนี้อยู่บ้านเฉยๆแล้วนะครับเพราะว่าทางเจ้านายก็บอกว่าไม่ต้องมาทำงานแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งที่ผ่านมา
ครับ อืม อืม อืม
แต่ว่าหน่วยงานสำคัญสำคัญอย่างเช่นทหารตำรวจนะครับหน่วยที่ควบคุมการบินนะครับก็ยังทำงานปกติ
ครับ
ครูและหมอตามรัฐต่างๆก็ยังทำงานถึงแม้จะถือว่าเป็นข้าราชการก็ตาม
อืม
แต่ว่าคนเหล่านี้เนี่ยจ่ายเงินเดือนโดยรัฐต่างๆนะครับไม่ใช่เงินจากส่วนกลางไงและถึงสามารถทำงานต่อไปได้นะครับ
ใช่ อืม
ก็ทุกคนก็ยังก็ยังเฝ้าดูอยู่นะครับว่ามันจะมีทางออกยังไงโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันที่สิบเจ็ดตุลาคมจะมาถึงเนี่ยเป็นวันที่จะต้องมีการลงมติในเรื่องของข้อเสนอนะครับกฎหมายของโอบามานะครับที่จะให้เพิ่มเพดานการก่อหนี้ได้นะครับเพราะถ้า
ถ้าไม่ผ่านนี่ก็คือว่า
ก็ไม่สามารถก่อหนี้ได้เพิ่มก็หมายความว่าไม่สามารถจะจ่าย
ซึ่งยุ่งเลยนะ
<laughs> อะไรอีกหลายๆอย่างเลยนะครับ
อืม
ก็จะเบี้ยวหนี้ว่ากันเถอะนะที่ที่ทุกวันนี้จ่ายดอกเบี้ยพันธบัตรทั้งหลายนะครับที่
เออฮะ ครับ
ทั้งประเทศไทยก็ถือครองอยู่จีนญี่ปุ่นและหลายประเทศเนี่ยคงจะเดือดร้อนอย่างแน่นอนนะครับ
อืม อืม อืมครับที่เป็นประเด็นที่เรายังตามติดอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะว่าก็จะกระทบทั้งโลกไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม แต่ว่าที่สถานทูตสหรัฐเขาบอกว่าเขาเปิดทำการปกติใช่ไหมครับคุณเทพชัย
ครับ ครับก็ไม่มีการแจ้งว่าจะมีการหยุดให้บริการอะไรนะครับ
ไปขอวีซ่ายังได้ปกตินะครับ
ครับนะครับเรากลับมาดูในอาเซียนเพื่อนบ้านของเรานะครับ ที่กัมพูชา ผมก็สงสัยเหลือเกินนะครับว่าคุยกันไป
อืม
สามสี่ รอบแล้วนะครับระหว่างนายกรัฐมนตรีฮุนเซน กับผู้นำฝ่ายค้านคือสมรังสีเนี่ย ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะประนีประนอมหรือหาทางออกทางด้านการเมืองกันได้
ไม่ยอมฮุนเซนไม่ยอมฮุนเซนนึกว่าตัวเองมีอำนาจต่อรองมากกว่า
ก็ถือว่าจบแล้วเนี่ยก็ถือว่าหนึ่งเขาชนะการเลือกตั้งสองสภาเลือกเขากลับมาเป็นนายกอีกสมัยหนึ่งอีกห้าปีเนี่ยมันไม่มีแรงต่อรองแล้ว
อืม อืมใช่เขาก็ถือว่าเขาเนี่ยกลับมาเป็นนายกอย่างชอบธรรมแต่ขณะเดียวกันที่ฝ่ายค้านนำโดยสมรังสีก็ยังยืนยันว่าจะไม่เข้าไปร่วมประชุมสภา
ใช่ไหมครับ
ซึ่งก็เป็นการตีความได้ว่า รัฐบาลเนี้ยหรือว่าสภาเนี้ย ถูกต้องชอบธรรมหรือไม่เพราะว่าไม่มีพรรค ฝ่ายค้านไม่มีพรรคที่สองว่างั้นเถอะมาร่วมประชุมด้วย
ครับ ครับสมรังสีเองก็ยังไม่ยอมหยุดการเคลื่อนไหวนะครับ มีการเตรียมที่จะชุมนุมใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
วันที่หกตุลาคมนี้นะครับก็
อืม
คาดหวังว่าจะมีคนหลายพันคนละมาชุมนุม แต่วันสองวันที่ผ่านมาคุณสุชัยน่าสนใจมากสมรังสีก็เดินสาย
ครับ
คราวนี้ไม่คราวนี้ไม่ใช่เดินสายในในกัมพูชาละเขาเดินสายในอาเซียน
เอาไปหาเสียงกับอาเซียนเลยนะฟ้องอาเซียนพูดง่ายๆ
อ่าใช่ ใช่ครับ เที่ยวแรกเนี่ยไปสองประเทศก่อนก็คือไปฟิลิปปินส์กับสิงคโปร์นะครับ
อืม
ความหวังก็คือการไปเรียกร้องให้คนในสองประเทศเหล่านี้นะครับแล้วก็จะในประเทศอื่นๆที่จะเยือนที่หลังนี่นะครับ สนับสนุนข้อเรียกร้องของฝ่ายค้าน ในการที่จะให้มาช่วยคลี่คลายปัญหาทางการเมืองที่เกิดขึ้น
ครับ
เป้าหมายหลักคือต้องการให้มีการกดดันให้ฮุนเซนกับรัฐบาลเนี่ย
อืม อืม
ยอมรับข้อเรียกร้องของฝ่ายค้านที่ให้มีการไปทบทวนผลการเลือกตั้ง
อืม
เพราะว่ามีการกล่าวหากันจากฝ่ายค้านนี่นะครับแล้วก็เป็นข้อกล่าวหาที่ องค์กรตรวจสอบการเลือกตั้งที่เป็นอิสระนะครับก็ยืนยันตรงกันว่ามันมีการทุจริต
ครับ
ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
อืม
คนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งก็ ชื่อหายไป
อืม
มีผีเข้ามาเลือกตั้งแทนนะครับมีการซื้อเสียงนะครับแล้วก็มีการโกงในการนับคะแนนเนี่ย ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อกล่าวหาที่ทางฝ่ายค้านก็เอาเป็นเหตุผลว่าไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งครั้งนี้แล้วก็อยากให้นานาประเทศเนี่ยช่วยกดดันรัฐบาลของ
ครับ อืม
นายฮุนเซนด้วยนะครับ
อืมอืม
ทางพรรค ซี เอ็น อาร์ พี นะครับก็คือพรรค Cambodian National เอ่อ เอ่อ เป็นพรรคเรียกว่าฟื้นฟื้น Revival Party นะครับก็คือเป็นพรรคที่จะต้องฟื้นกู้ชาตินะครับ
อืม ใช่ครับ
ก็เป็นพรรคที่ เคลื่อนไหวเรื่องนี้เป็นหลักนะครับ แล้วก็ยืนยันว่าจะต้องมีการชุมนุมใหญ่
อืม
อีกครั้งอย่างแน่นอนวันที่หกตุลาคมนี้
แปลว่าตั้งแต่เปิดสภามานี่พรรคฝ่ายค้านยังไม่เข้าร่วมประชุมเลยใช่ไหมครับ
ยังเลยครับ
อืม <laughs> แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปยังไง
ครับทางรัฐบาลเองก็ยังเสียงแข็งอยู่นะครับล่าสุดเนี่ยรองนายกรัฐมนตรีนายซกอันนะครับซึ่งคนไทยคงจะคุ้นเคยดีนะครับ
อืม อืม อืม
ก็ออกมากล่าวหาฝ่ายค้านนะครับว่า
อืม
ร่วมมือกับองค์กรอิสระในการกุเรื่องเกี่ยวกับการทุจริตการเลือกตั้ง
อืมครับ
เขาบอกว่าจริงๆไม่มีหรอกไม่มีการโกงหรอกไอ้มีเนี่ยเพราะว่ามันมี
ใช่ อืม
สองสาม องค์กรใช่ไหมครับที่มีบทบาทในการมาช่วย ตรวจแล้วก็มาสังเกตการณ์ในการเลือกตั้งเนี่ย
อืม ครับ
ก็มีสององค์กรหลักองค์กรแรกก็คือ องค์กรที่มีชื่อว่า Committee for Fair for Free and Fair Elections นะครับ COMFREL นะครับ
อืม อืม
แล้วก็จากนี่ก็เป็นองค์กรที่มีบทบาทอย่างมากในการเข้าไปสังเกตการณ์การเลือกตั้งในประเทศต่างๆในแถบนี้ แล้วก็มีองค์กรที่สหรัฐให้การสนับสนุนอยู่คือ National Democratic Institute นะครับ เอ็น ดี ไอ เนี่ย
ครับ
ทั้งสององค์กรนี้ดูเหมือนข้อมูลสอดคล้องกับฝ่ายค้านเลยว่า
อืม
มีชื่อของคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยหายไปเป็นล้านชื่อเลยนะ ก็เลยทำให้ผลการเลือกตั้งเนี่ยออกมาในทำนองที่จะให้รัฐบาลเนี่ยได้ประโยชน์
ใช่
นายซกอานรองนายกวันนี้ก็ออกมาบอกว่าเนี่ยสององค์กรเนี่ยไปรับลูกไปทำงานร่วมกับฝ่ายค้านก็เลยออกมาประสานเสียงเหมือนกันนะครับ
อืม
แต่ว่าตัวแทนของคอมเฟลก็คือคุณปัญหานะครับคุณปัญหานี่ก็คือ นักเคลื่อนไหว
อืม
ทางสังคมที่มีชื่อเสียงมากของกัมพูชาเคยได้รางวัลแม็กเซไซนะเคยมาเมืองไทยด้วยก็เคยมาเล่าให้เราฟังถึง
ใช่ อืม
ปัญหาที่องค์กรอิสระในกัมพูชาเนี่ยต้องเผชิญจากรัฐบาลนะครับ ในคุณปัญหาเนี่ยเขาบอกว่า ตัวเลขที่ฝ่ายค้านได้มานั้นมันก็ไม่เกี่ยวกับตัวเลขที่ทางองค์กรอิสระเหล่านี้ได้มาเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้ทำงานด้วยกัน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็ยืนยันในข้อมูลที่ทางองค์กรอิสระก็คือคอมเฟลนี่ได้มานะครับเพราะฉะนั้นก็ยังยืนยันว่ายังมีการทุจริตเกิดขึ้นมีความไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ
ซึ่งคอมเฟรก็จะยืนยันสิ่งที่สมรังสีพูดและคอมเฟรก็ผมเชื่อว่ามีความน่าเชื่อถือพอสมควรใช่ไหมครับในระดับสากลเนี่ย
ใช่ครับ ก็คอมเฟลก็เป็นองค์กรที่มีบทบาทในในการเลือกตั้งหลายครั้งในภูมิภาคนี้นะครับ
อืม อืม
แล้วคุณปัญหาเนี่ยก็เป็นผู้อำนวยการของคอมเฟลในกัมพูชานะครับก็ในคุณคุณปัญหาเนี่ย เขาชื่อปัญหาจริงๆนะก็บอกว่าเขาเขามาเมืองไหนแล้วก็เขามาบอกว่าอย่าอย่าตกใจนะครับว่าผมชื่อคุณปัญหาแต่ผมไม่เคยสร้างปัญหาให้ใครก็บอก
ปัญหาภาษาเขมรแปลว่าอะไรไม่รู้แต่ว่าถ้าเป็นภาษาไทยแล้วก็ถ้าใครชื่อปัญหานี่ก็ยุ่งพอสมควรนะครับ
เออ แต่ตอนนี้คุณปัญหาก็เป็นปัญหาใหญ่แน่กับรัฐบาลฮุนเซนเพราะว่าเขาพูดจาแล้วคนเชื่อถือไงนะครับว่าคอมเฟลเนี่ยก็เป็นองค์เป็นองค์หนึ่งคือมีความน่าเชื่อถือมากกว่าคณะกรรมการการเลือกตั้ง
อืม อืม
ของกัมพูชาในสายตาของคนกัมพูชาในขณะนี้นะครับ
ครับ อืม
นี่ก็เป็นประเด็นที่ผมคิดว่าก็คงจะคาราคาซังกันไปอีกนานละ
อืม
ผมไม่แน่ใจว่าการเดินสายของสมรังสีเนี่ยจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าอาเซียนเนี่ยเขาก็มีจุดยืนที่มั่นคงมาตลอดก็คือจะไม่แทรกแซงกิจการภายในของกันและกัน
ผมคิดว่าสมรังสีคงทำเพื่อให้เป็นสัญลักษณ์มากกว่าคือเพื่อให้เห็นว่าตอนนี้ทั้งต่างประเทศในประเทศนี่เขามองดูเขมรอยู่นะ
นะครับ
คือถ้าคุณประท้วงในประเทศไม่สำเร็จเนี่ยคุณก็ต้องไป ให้ข้างนอกเนี่ยเขามา ร่วมกัน ถึงแม้ว่าฝ่ายรัฐบาลสิงคโปร์ ที่ไปหาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยแสดงท่าที แต่ฝ่ายค้านสิงคโปร์มีพลังขึ้นแล้วนะครับ
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับแม้แต่ในฟิลิปปินส์เนี่ยฝ่ายค้านหรือว่า นักการเมืองรัฐบาลบางกลุ่มก็ได้แสดงการสนับสนุนพรรคฝ่ายค้านของกัมพูชานะ
ใช่ครับอืม
นะครับซึ่งก็น่าแปลกเพราะว่าสมรังสีเนี่ยไปประเทศอาเซียนเหล่านี้ได้แต่ว่าเคยมาเมืองไทยก็โดนปฏิเสธนะครับโดนส่งกลับทันทีที่มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิเลยนะครับ
อืม ใช่
ก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้ามาเมืองไทยเที่ยวนี้ทางการไทยจะให้เข้ามาหรือ
เอาทำไมก็ไม่มาเมืองไทยด้วย
ไม่มีคำอธิบาย
การเดินสายครั้งนี้
แล้วก็ตรวจสอบอยู่ก็ยังไม่มีคำอธิบาย
อืม อืม
ผมคิดว่าถ้ามาเที่ยวนี้เนี่ยทางทางทูตเขมรประจำประเทศไทยเนี่ยคงไม่ยอมแน่ <laughs> เพราะว่าท่าทาง แกก็ค่อนข้างจริงจังขึงขังมากเรื่องนี้
ใช่แกก็จะออกมาเผชิญหน้ากับสมรังสีไหม
ก็คงมีสิทธิ์แน่เพราะว่า
อืม
วันนั้นผมถามตรงๆเลยตอนที่ท่านทูตมาเยี่ยมเราเนี่ยว่าจริงๆแล้วท่านทูตอยู่เบื้องหลังที่ไม่ให้สมรังสีเนี่ยมาเยือนเมืองไทยหรือเปล่า
ครับ อืม เออ
ท่านก็ยิ้มๆบอกว่าเรื่องนี้ไม่ต้องตอบหรอก
แสดงว่ามีข่าวมีข่าว เพราะว่าฮุนเซนเนี่ยผมเชื่อว่าฮุนเซนก็รู้ว่าผลเลือกตั้งเนี่ยทำให้ภาพพจน์หรือสถานภาพของเขาเนี่ย อ่อนลงมากทีเดียว แต่ขณะเดียวกันก็ยังไม่ยอมสมรังสีคล้ายๆกับว่าถ้ายอมปั๊บเนี่ยมันก็ยิ่งจะทรุดโทรมลง สมมุติว่ามีการ ยอมให้ต่างประเทศเข้ามาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าการเลือกตั้งนั้นมันโปร่งใสมันมีการโกงหรือไม่แล้วถ้าไปเจอแม้กระทั่ง ไม่ต้องมากนะครับสัก สามสี่ คูหาเนี่ยที่เจอหลักฐานว่ามีการโกงเนี่ยมันก็จะทำให้การเลือกตั้งนี่เป็นโมฆะไปเลยนะครับ
ครับ ครับ คือข้อมูลขององค์กรอิสระนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็น ดี ไอ หรือว่า Comfrel เนี่ย ค่อนข้างสอดคล้องกันนะครับ แต่ว่าแยกกันทำงานนะทั้งสององค์กรนี้ก็อธิบายว่าเขาไม่ได้ทำงานด้วยกันหรอก
อืม อืม
ข้อมูลจึงมาจากฐานที่แตกต่างกัน อย่างเช่นของ เอ็น ดี ไอ เนี่ย มีการตรวจสอบแล้วก็พบว่า ชื่อของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งถึงร้อยละ สิบจุดแปด เนี่ย
ครับ
หายไป
อืม
ในวันเลือกตั้ง
อืม
ขณะที่ Comfrel เนี่ยตัวเลขสูงกว่าบอกพบว่ามีตัวเลขที่สูงถึงร้อยละ สิบสามจุดห้า ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่หายไป
ครับ
รวมๆกันแล้วเนี่ยเป็นล้านคนนะครับ
อืม
ซึ่งล้านคนแน่นอนในประเทศที่มีประชากรไม่มากอย่างกัมพูชาเนี่ย
อืม
มันย่อมมีผลต่อการเลือกตั้งอย่างแน่นอนนะครับ
ใช่ครับฉะนั้นเราก็จะจับตาดูเพื่อนบ้านเราทางเขมร ที่พม่าที่พม่านี่ก็เพิ่งฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของพรรค เอ็น แอล ดี ฝ่ายค้านเหมือนกันนะครับขององซานซูจี
ครับ
ซึ่งเธอก็ออกมาพูดเป็นครั้งแรกว่าใครที่บอกว่า เอ็น แอล ดี อ่อนแอไม่มีอนาคตนี่ไม่จริงเราเนี่ยพร้อมจะเป็นรัฐบาลละ ก็ต้องคอยดูการเลือกตั้งในพม่าอีกสองปีจากนี้ไปฉะนั้นคุณเทพชัยสังเกตนะครับสิงคโปร์มาเลเซียเขมรพม่านี่กำลังพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญและเวียดนามก็อาจจะเป็นอีกประเทศหนึ่งที่ผมเชื่อว่าการเมืองภายในก็จะคุกรุ่นมากขึ้นว่างๆเราก็จะมา
ครับ
วิเคราะห์การเมืองในเวียดนามที่เห็นบอกว่ามีการจับบล็อกเกอร์ไปตั้ง สี่สิบ กว่าคน เพราะว่าบล็อกเกอร์เขียนบล็อกเนี่ยวิจารณ์รัฐบาล
ครับ เวียดนามคงกลัวแน่เพราะว่าบทเรียนจากเพื่อนบ้านไงมาเลเซียสิงคโปร์พม่าเนี่ยการที่ประชาชนตื่นตัว
อืม ครับ อืม
มีส่วนร่วมในกิจกรรมการเมืองมากขึ้นเนี่ยเพราะว่าโซเชียลมีเดียนะครับ blogging ทั้งหลายมีส่วนมากในการสร้างกระแสพวกนี้นะครับเอาละครับเวลาวันนี้หมดแล้วนะครับเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ ใช่ครับ อืม ครับ สวัสดีครับ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย